แฮมทุกคนถ้าเกิดชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคทุกคนก็กลับมาพบกับผมนะครับเซเว่นไอก็วันนี้เราอยู่ในเกมที่ไม่ใช่ เอฟ เอ็ม ครับ แต่เป็น MMA Manager ทู Ultimate นะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมฟรีใน Play Store นะ ทุกคนสามารถไปโหลดกันได้นะ เป็นเป็นภาคสองครับ ถ้าทุกคนเคยเล่นภาคหนึ่งทุกคนก็ก็น่าจะเล่นเป็นนะมันเหมือนกันเลย แต่แค่ปรับอะไรมาดีขึ้นเฉยๆครับ ซึ่งผมก็แบบเพิ่งโหลดมาเฮ้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าเลย โอเคเดี๋ยวผมจะส่งนักมวยไปสู้กันดีกว่า ซึ่งการส่งนักมวยไปสู้ได้อะไรหนึ่งได้ความแข็งแกร่งสองได้ประสบการณ์สามได้รางวัลนะโอเคครับไปเราจะส่งตัวตึงของเราครับกัมพูชาลงไปฮะก็คู่ต่อสู้ก็เป็นสไตล์นี่ว้าว ว้าว เอาเรื่องนะฮะสไตล์การต่อสู้อืมอืมอืมจะเน้นไปทางการ punch ไม่ได้นี่หว่า no punch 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องปรับให้มันแบบโอเคโอเคด้วยนะฮะนี่ฮะไปผมรู้ว่าไหวฮะอ่าตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้นักมวยฝั่งตรงข้ามก็ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ทันครับ ไม่แข่งอังกฤษด้วยครับ จังหวะนี้ดูสถิติต่างๆนะฝั่งเราหนักกว่าหนึ่งหนึ่งกิโลสูงกว่าหนึ่งเซน skill มาก skill มากกว่าเจ้าเนี้ยยังไงฮุกไงฮุกลงไหนตีศอกยังไงเตะตะลักไม่บอกนะผมตัวเสื้อสีฟ้านะศัตรูเสื้อสีเหลืองนะจังหวะนี้เตะเข้าไปยังไง อืมกูโดนชกหน้ายังไงเตะตัดล่างยังไงโดนผลักฮุกวงในทุ่มไหมไม่ขึ้นจังหวะนี้โดนดึงยังไงชิดจักจักยังไงโดนดึงอีกแล้วดึงหัวตีศอกไหมยังไงจ้างวะนี่ปั๊บผลักไปเตะกันได้อยู่ยังไงครับฮุกวงในอืมโดนสัตโดนตีเขาวงไหนแต่ยังไม่ได้จะทุ่มก็ไม่ได้นะจังหวะนี้ดึงดึงจังหวะนี้ยังไงยังไงครับทุ่มไม่ได้อีกแล้วยังไงดึงจะทุ่มก็ทุ่มไม่ได้สักทีมึงหนักจังวะทุ่มไม่ได้อีกก็หมดยกแรกไปฮะยกแรกก็เสมอกันไปครับ ยังไม่มีใครลงนะฮะไปต่อที่ยกสองครับจังหวะนี้จะฮุกวงในอีกแล้วต่อยซ้ายต่อยไม่ออกยังไงดึงหัว ดึงหัว ดึงดึงทุ่มไม่ออกอีกแล้วหนักจังวะทุ่มยังไงไม่ออกอีกยังไงจังหวะนี้ต่อยแม่งเลยเออสวยต่อยไหมดึงดึงเออเออตีตีเขาจังหวะนี้ยังไง ดึงทุ่มไม่ออกอีกแล้วเว้ยเฮียมาจังหวะนี้ยังไงครับทุ่มไม่ได้จังหวะนี้ดึงหัวทุ่มไม่ได้อีก คนหรืออะไรวะเนี่ยทุ่มไม่ได้ยังไงดึง ทุ่มไม่ได้จังหวะนี้ยังไงทุ่มไม่ได้อีก แล้วยังทุ่มมันไม่ลงอ่ะ โอ้โห ไปยกสามครับจังหวะนี้ ต่อยแม่งเลยเอานั้นเน้นนี่อย่าไปดิยังไงอ่ะเอาดิมาดิยังไงอ่ะชนดิมาดิมาดิตีตีเข้าไปกันทุ่มไม่ได้อีกแล้วยังไงดึงหัวทุ่มไม่ได้อีกแล้วยังไงดึงหัวทุ่มไม่ได้อีกแล้วยังไงดึงหัวทุ่มไม่ได้อีกแล้วแล้ว กูจะทุ่มเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไม่น่าตั้งให้มันทุ่มเลย อืมมันหนักจังวะไอ้เหี้ย ดึง ทุ่มไม่ได้มันจะแข่งไปไหนวะไอ้เหี้ยมาดิจังหวะนี้ยังไง ดึงหัว ไม่ได้ยังไงดึงหัวไม่ทุ่มไม่ได้ไอ้สัสเป็นที่อะไรมาดิสัส สงสัยต้องฝึกละไม่ไหวจริง ก็เกมนี้เอ้ยแมตช์นี้ก็เป็นผู้ชนะนะครับเนื่องจากเลือดเหลือเยอะกว่านั่นเองฮะไปต่อกันดีกว่าครับ ส่วนสถิติต่างๆก็ประมาณนี้ฮะการโดนการคลิกอะไรก็ตามเปอร์เซ็นต์นะโอเคนะทุกคนก็ ตอนนี้เราก็จะมาเจอกับ นา นาธาน จอห์นสันอะไรประมาณนี้ นี่ก็คือแบบ ค่าพลังของศัตรูนะ ถ้าค่าพลังก็ อันนี้นะ ส่วนผมจะไปในระบบเอ่อ เอ้ยเน้นเน้นบุกนะ takedown ไม่เอาแล้ว เอา balance นี่แหละ เอา catch ไปเอ่อเอาแบบผมจะเน้นต่อยแล้วกัน อืมส่วนอันนี้ก็ไปห้าครับอันนี้ก็ไปอีกห้า ไปผมเชื่อครับว่าไหว ไอ้แมตช์ที่เราเนี่ยแบบเน้น จริงศัตรูหนักจัด เจอวันนี้ครับนาธานจอห์นสันครับโดนขับเอ่อ ซากาโพลาโจดาล่าเอ๊ะช่างแม่งเลย เดี๋ยวนี้ศัตรูอายุสามสิบเจ็ดเลยนะจังหวะนี้เน้นต่อยครับมาเน้นต่อยฮะ ยังไม่แทงเข้าไป จังหวะนี้เอ้ยผมกางเกงสีเขียวนะฟันศอกไปดิมาดิมาดิแบบนี้มีส่งนะจังหวะนี้ยังไงตีเข้าได้อยู่ยังไงครับตีเข้าอีกรอบหนึ่งยังไงต่อยไป ต่อยไปเรียบร้อยไปดี ชนะแบบง่ายๆครับแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อกันแมตช์อีกแมตช์หนึ่งก่อนจบคลิปแล้วกันนะไป โอเคนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมตช์ที่สามในคลิปนี้แล้วนะกันนะโอเคทุกคนก็เน้นบุกธรรมดา cash แล้วก็ elbow ผมไม่รู้นะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เอามาทางนี้ผมว่าไหว ไปลุยกันเลยดีกว่า เอาล่ะเราก็เข้ามาอยู่ในแมตช์เป็นที่เรียบร้อยฮะซาโม ซาแมนเออช่างมันเถอะไม่แข่งอังกฤษโว้ย ตอนนี้ศัตรูก็น้ำหนักเท่าเราส่วนสูงเท่าเรานะฮะก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบตอนนี้มัดไปยังไงต่อยอีกหนึ่งทีต่อยแม่งเลยมาดิฮุกไหนยังไงตีเขาได้ ชกไปได้อยู่ได้อยู่ตัดลำตัวตัดลำตัวยังไงศอกไปดิยังไงศอกไปยิงไงตัดลำตัวยังไงจังหวะนี้ยังไง ต่อยหน้าไม่เรียบร้อย